เอามาดิ
มึงตัวไหนอะไอ้เหี้ยคนโคตรเยอะเลยสัส
มานี่ มีอยู่คนเดียวอ่ะไอ้โง่กูคนเดียวเสื้อ
อ๋อ เออไปไปไป
เสื้อกู นี่ครับ อาจารย์ยัง
คืออะไรเฮ้ย
หิวข้าว อาจารย์มานี่หิวข้าวทำกับข้าวกินนี่โต๊ะโก
นี่ นั่งไงวะ
ฮะ
นั่งไงอะมันต่อยอะไรไม่ได้เลยเหรอ
นั่งได้ ไม่ได้จะต่อยกันทำไมไม่ใช่เกมไอ้นี่ จี ที เอ บ้าเปล่าพายุสายฟ้าอย่ายืนที่โล่งช็อตเลย
ที่อยู่ อยู่ในบ้านก็ไม่โดนแล้วดิ
เออไม่โดนหรอกน่าจริงมึงก็อยากขยับดีเฮีย หยุดขยับดิไอ้ไอ้คน
เฮ้ย
อยากขยับดิไอ้คนผิวเข้มอ่ะ
กูเรียกกูว่าผิวเข้มดีกว่าอย่าเรียกกูดำ
เอ้ยโรงเรียนจ่าย
ฮะ
มึงเคยมาโรงเรียนแล้วแบบคือโรงเรียนมึงมีล็อกเกอร์ปะ
ไม่มีว่ะไม่มีไม่มีเฮ้ย
มีไหม
เออ
จะมาปีนอะไรกูตรงนี้จะมาเล่นเกมกับคน นี่อ่ะ นี่ไงกูเป็นอาจารย์ยาอาจารย์ใหญ่
อะไรครับครู
อันนี้จะเรียนอะไรครับ
ตัวกูสีตัวกูสีบนโต๊ะเลยอะ
วันนี้ ตัวกูก็สีเหมือนเก้าอี้เลย วันนี้ทำอะไรมาเนี่ยฮะสมชายฮะ
โอ้โห
เนี่ยนะถ้าถ้านักเรียนยืนอยู่นิ่งๆนะแล้วทำตามที่ครูบอกครูจะลดโทษให้นะ
ครับครู
เจอเจอครูอย่างนี้โคตรเหี้ยไอ้สัส ไอ้
อุ้ย
เหี้ย
อ้าวแล้วออกไงอะจบเลยดิ
นี่ไงกดขึ้นมาดีไอ้เหี้ยกลัวอะไรวะนี่ไงอะดี
ไอ้เหี้ยโรงเรียนที่อะไรแล้วโดนฟ้าผ่าหลังคาถล่มบ้าปะเนี่ย
บ่ายโมงครึ่งบ่ายโมงสิบห้า
นี่ต้องเข้าเรียนแล้วนี่ต้องเข้าเรียนแล้วนะครับครู
บ่ายโมงสิบห้า เข้าเรียนอะไรนักเรียนตอนนี้ไม่มีวิชาเรียนแล้วไอ้น้อง
<laughs> ตอนนี้ได้เวลา
เอาชีวิตรอดวิชาใช่วิชาชีวิตรอดแต่มึงก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าลูกแรปเปอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ยกลมๆไอ้เหี้ยเหมือนเห็บเลยสัส
ลูก ลัวเท้าไอ้สัตว์ลูก นั่นแหละดูเจอเด็กเหี้ยนี่
หล่อเลยน้องน้องอยากโบเหรอ
อย่างไอ้จ่าย เออขับดีเอ้ยสึนามิว่ะจ่ายมึงคิดว่ามึงจะทำไงวะถ้ามึงเจอสึนามิ
ขึ้นรถไงอ่ะ
กด อี ไง เข้าไปนั่งเนี่ย ไปไหนอะสึนามิมานะเว้ยสึนามิมาแล้วมึงมึงขับรถเล่นนะนะ เนี่ยพอสึนามิมา
ไอ้เหี้ยนี่บ้านมึงเรียกสึนามิอ่ะเนี่ย
เอออ้าวแล้วบ้านมึงเรียกอะไรอะ
มันเหมือนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ผ้าใบงอ
ไอ้เหี้ยพอสึนามิมามึงก็ต้องโดดลงไงเอามึงยังไม่ตายเว้ย
อุ้ย โอ้
ตัวปลิวไปเลย
กูกำลังหาปุ่มควักอาวุธอยู่อ้าวเหี้ยกูตะเบะเฉยเลย
ออกมา
นี่ไงกูนี่กูโดดออกมาแล้วมึงเห็นกูปะเนี่ยเนี่ย
ตะเบสทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยครับผู้พันเอามือลงไงอ่ะ
เหี้ยเดี๋ยวกูว่ามึงมึง
มันเอามือลงไงวะ
มึง
แล้วกูจะยิงยังไงอะเอ้า
อันนี้ อันนี้มาดิว่าเออมาก่อนมาก่อนกูก็ไม่รู้มึงเอาไปกดมึงเอาไปกดอะไรเหี้ยมึงอย่าเลือนดิว่าเป็นทหารแล้วมึงเลือนเหี้ย
ไว้เอ้า อะไร ทำไม
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวผู้นำมาเห็นเราจะซวยเอานะ
โอเคไปกันเลย
ไม่ roleplay เลยมึงไงไอ้เหี้ย
นี่พยายามอยู่ เฮ้ยมึงดูแม่งลุมปาระเบิดดีมึงดูแม่งลุมปาระเบิดดี
อุ้ย ไอ้พวกไอ้พวกเลโก้ตายหมดไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงดูเฮียนี่แม่งพีชีพไอ้สัตว์แม่งถือนี่ไง
เย้
เฮ้ยมาเอ้ย
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยเละหมดเลย เหี้ยพวกเละหมดเลยอ่ะ อืม อืมไอ้เหี้ยวิธานผิวสี
พี่ทหารผิวสีลาก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเออเอ้ยตามประวัติศาสตร์เลย
อย่าเรียกร้องสิ่งที่ไม่ใช่ของมึงไอ้
ว่ามึงดูเยอะไปละไอ้เหี้ยกูว่ามึงกว่ากูละไอ้สัส มึงคิดว่ามันนรกจัดอะมันเกิดมาแล้วมันตายกันหมด มันเกิดมาแล้วมันตาย
นี่คือนี่คือนรกของพวกมึง
เกิดมาตายเลยยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลย โคตรสแปมว่ะไอ้เหี้ยไอ้ที่มันมันเป็นแก๊ปไบค์อะแก๊ปไบค์มีโปรไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงดูดิแม่งแบกกระเป๋าวิ่งหนีเลย
ไอ้เกมแบบทำร้ายเด็กจัดอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงดูดิแม่งบ้าคลั่งจัดอะไอ้พวกเนี้ย
ทำไมอ่ะเพราะ
คือแม่งเห็นใครไม่ได้เลยแม่งจะฆ่าเพราะแม่งแค้นอ่ะ
เออมึงก็ดูมึงก็ดูคิวเราดิไอ้เหี้ย
มึงดูมันวิ่งกันบ้าบ้าคลั่งจัดอะมึงดูดิแม่งหลอนอะ
สอง สองร้อยกว่าคิวแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมึงดูดิแต่ยังไงเรา
มึงดูแม่งวิ่งแม่งวิ่งกันหลอนเลยมึงดูดิ
แต่กูว่ายังไงเราก็แพ้ว่ะไอ้เหี้ยถ้านับตามแบบว่าที่มันยึดฐานเรามาเอ้ยกระหนก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมนะเอ้ยกูมีกางเกงยีนด้วยดิ
มึงไม่ใส่เสื้อ ไอ้ไอ้จ่ายไม่ไม่เอากระหนกไม่เอาไม่เอาเอาไปอยู่อีกอีกที่หนึ่งไปอยู่เอ้ยไปอยู่ประชาชนดีกว่าประชาชนเทคโนโลยี ชื่นชื่นอ่ะประชาชนประชาชนมามาอยู่อยู่ชนอยู่ชน
เย้เทคโนโลยีชวนชื่น
อยู่ชวนชื่นพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงดูดิเฮียแม่งมีซุนหงอหังด้วยเฮียเลย
อยู่ไหนสุนหงอหางพ่อมึงอะ
นี่ไง
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เอ้ยเทคโนโลยีประชาชนมีถึงโลกุลมาเรียนด้วยเหรอวะ มาดิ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 เอาอุปกรณ์จากรุ่นพี่ก่อนมาดิเหี้ยไปดิจ่ายมา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกไม่ได้
ออกมาดีมึงก็ออกมามึงยังมา
กูลุกออกเฮ้ย
มึงใส่เสื้อมาเนี่ยไอ้เหี้ยทำไมกู
กูไม่ได้ใส่กูกูใส่เกงยีนจิโก้อยู่เนี่ยเอ้าแล้วนั่งเฉยเอ้าชวนชื่นเว้ย
ทำไมกู เฮ้ย
นี่
วินวะ
เอ้า
ไม่ใช่ไอ้เนี่ยไอ้พวกเดียวกันไอ้นี่นะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยแม่งเล่นกันแล้ววะ
เดี๋ยวมาดิยักแม่ มาดิมาดิไอ้หลานมาดิ
ชวน ชวนชื่นเว้ย
มาดิมึง
ชวนชื่นเว้ย
มาดิมาดิเหี้ยมาดิอ่ะ
เฮ้ยไอ้ที่นี่เด็กใหม่เหรอติ๋มเหรอ
เต็มเต็ม ไอ้เหี้ยบุกบุกหน้าสถาบันเลย ไอ้จ่าอย่าเข้าไปสถาบันนะตายนะโดน damage นะไอ้จ่าไอ้จ่ามึงเห็นมึงเห็นตรงนี้วะไอ้เหี้ยโง่นี่วะ มาดิ
ไอหัวรีบ
มาดิไอ้เหี้ยมาดิคุณเที่ยวเหรอมาดิไอ้เหี้ยบูรณพลอ่ะ
นี่ไง นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยคนญี่ปุ่นนี่โอ้ โอ้ย
คาตานะกับทันจิโร่อ่ะเยสเฮ้ยมึงโรงเรียนอะไรวะ
มึงเอ้ยมึงเรียนอะไรศาสตร์มึงเรียนอะไรเนี่ย
เหี้ยโคตรเก่าว่ะไอ้สัตว์เออ
มึงดูดิหน้าเขาจะร้องไห้แล้วนะ
เหี้ยอาจารย์อินอินอินจ่ายอิน
เฮ้ยไปแล้ว ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เอาก่อนเอาก่อนเรียกมาสองคนไก่อินทำไมมันเยอะยังวะ
ฮะ
ดูดิ
ทำไมเราทำไมเราคุยใกล้ชิดจังวะ
วิ่งมาเลยวัดดี้มึงอะไอ้เหี้ย อืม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 ไอ้วาบไอ้โปโปไอ้เหี้ยโป
โอ้ยกูมีนินจาอยู่ในทีม
โอ้ทีมกูมียอดมนุษย์ด้วยไอ้เหี้ยจ่ามาเล่นบอลลูกดีว่า
เฮ้ยมึงดูดิมึงดูดิมึงดูแม่งดิไอ้เต้ยมึงดูดิดูดิ
เอ้ยยอดมนุษย์อุ้ยฆ่าฆ่าอะไรนี่เลยไอ้ในยุคนั้นเขามีแบบนี้ด้วยเหรอวะ
เอ้ยที่นี่หัวขาดเลยเอ้า
แล้วเขา เขาไปเด็ดหัวเรียงตัวเลยอะ มึงดูดิ
เอ้า
เยี่ยม เนี่ยเอ้ย
ไอสัตว์ Inhuman เรียนช่าง
เยี่ยแม่ทีมกูมีนินจาด้วยวะไอ้เหี้ย
มึงดูแม่งว้าวเลยไอ้เหี้ยเขาเดือดอ่ะ
ไอ้จ่าไอ้สัตว์จีน่ะไอ้จ่ามึงเคยดูวะมึงทำเหี้ยอะไรต่อยอากาศเหรอ
เออเฮ้ยมานี่มามา ไอสัตว์กูท้ามึงนัวเนี่ยมาดิมาดิ เอ้ยเอ้ยมึงดูไว้ ลูกผู้ชายไอ้เหี้ย ตีแม่งเลยลูก
โอ้ย มึงเอาไม้ฟาดมาทำเหี้ยอะไร
ลูกผู้ชายอะ
ผู้ชายเหี้ย ไอ้เหี้ยอะ เหมือนลุงอะเหมือนลุงมาเล่นเกมอะเท่ตรงไหนเนี่ย
เท่
yes S
Yes yes yes
โอ้ยยังมันนะไอ้เหี้ย
yes yes yes.
เออ